ค่ะพี่แป๋วสำหรับบทเรียนนี้นะคะเราได้ไปเรียนรู้กันมาหมดละทั้งสี่บทเรียนนะคะ มาบทนี้ค่ะเป็นเรื่องของการสรุปเป็นภาคจบแล้วค่ะ
ค่ะก็ในจากรายวิชาที่เราเรียนกันมาเนาะสี่บทก็จะเป็น
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นถึงส่วนที่เราจะมาสรุปให้นักส่งเสริมเราได้รู้ว่าในแต่ละบทนะมันมีประเด็นอะไรสำคัญบ้างเนาะในการที่จะเรียนรู้แล้วก็เอาไปใช้ต่อได้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปค่อยๆแกะกันแต่ละบทเลยดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างที่เป็นบทสรุปกันเลยดีกว่านะคะ หลังจากที่ได้ไปเรียนรู้กันมาแล้วค่ะพี่แป๋วมีทั้งสี่บทเรียนเลยเดี๋ยววันนี้ค่ะตอนนี้เราจะมาสรุปย่อๆนะคะในแต่ละบทเรียนว่าเราเรียนรู้อะไรกันไปบ้างค่ะสำหรับบทที่หนึ่งค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการออกแบบกระบวนการเรียนรู้ค่ะพี่แป๋ว เราจะเรียนรู้อะไรบ้างคะ
ค่ะในในส่วนของบทที่หนึ่งเนาะเราก็จะได้สรุปในเรื่องของ ความรู้เนาะว่าว่าในเรื่องของการตามพีระมิดแห่งการเรียนรู้เนี่ยค่ะมันก็จะเริ่มจากข้อมูลที่เรามีเนาะแล้วเราก็จะมายกระดับขึ้นมาเป็นสารสนเทศโดยการมาวิเคราะห์ข้อมูลเหล่านี้เนาะพอได้เป็นสารสนเทศแล้วเราก็จะมายกระดับสู่
ค่ะ
ความรู้โดยการเรามาเชื่อมโยงกันเนาะกับความรู้เดิมที่เรามีมันก็จะยกระดับขึ้นมาเป็นความรู้ได้แล้วหลังจากที่เราเอาความรู้เหล่านี้ค่ะไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนางานหรือว่าในการแก้ปัญหามันก็จะขึ้นมาเป็นเรื่องของปัญญาได้นะคะก็จะเป็นเรื่องของสรุปในเรื่องของการออกแบบกระบวนการเรียนรู้นะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับเรื่องของความสำคัญค่ะพี่แป๋ว ความสำคัญในการจัดกระบวนการเรียนรู้เนี่ยเรามองออกเป็นสามมิติด้วยกันค่ะมิติที่ต่อตัวนักส่งเสริมเองก็คือผู้เรียนเองเนี่ยเขาจะได้เรื่องของกระบวนการทำงานแบบมีส่วนร่วมแล้วก็ได้เครื่องมือในการที่จะไปใช้ทำงานในเวทีในชุมชนนะคะในพื้นที่แล้วก็ต่อกลุ่มค่ะกลุ่มเกษตรกรที่เราไปทำงานด้วยเนี่ยมันจะเกิดกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันแบบมีส่วนร่วมจริงๆทำให้เขาเกิดการ ได้แชร์ความคิดเห็นได้มีการแลกเปลี่ยนกันสุดท้ายค่ะชุมชนเองก็จะได้ถูกยกระดับในการเรียนรู้ร่วมกันนะคะเกิดการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมที่แท้จริงค่ะ
ค่ะนอกจากนี้แล้วเนาะในในการที่นักส่งเสริมการเกษตรอะค่ะจะเป็นนักจัดกระบวนการเรียนรู้ที่ดีอะหรือที่เราเรียกกันว่า
ค่ะ
facilitator อะเนาะเขาจะต้องมี
ค่ะ
mindset หลักๆก็คือในเรื่องของ growth mindset เนาะซึ่งเป็นเรื่องของการที่จะต้อง สามารถที่จะ เรียนรู้แล้วก็เติบโตไปได้ต้องมีความเชื่อเหล่านี้เนาะว่าทุกคนสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาได้อันที่สองก็คือในเรื่องของ
ค่ะ
mindset learn learner center mindset ก็คือเรื่องของการเรียนรู้โดยให้เกษตรกรเป็นศูนย์กลางเนาะคือก็ต้องเอาความต้องการของเกษตรกรอะเป็นตัวตั้งในการที่จะออกแบบกระบวนการเรียนรู้อันที่สามก็คือเรื่องของ
ค่ะ
curiosity mindset ก็จะเป็นเรื่องของ แรงจูงใจในการที่จะหาความรู้ใหม่ๆอะเพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้านักส่งเสริมมี
ค่ะ
mindset แบบนี้ก็สามารถที่จะถ่ายทอด mindset แบบนี้ไปให้เกษตรกรด้วยเนาะในการที่จะให้เขาใส่ใจเรียนรู้เรื่องใหม่ๆค่ะ ส่วนที่สี่ก็คือเรื่องของ open แล้วก็ flexible mindset ก็คือต้องเป็นคนที่เปิดใจอะค่ะแล้วก็เปิดใจเรียนรู้เรื่องใหม่ๆแล้วก็เปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างเนาะแล้วสิ่งสำคัญก็คือมีความยืดหยุ่นสามารถที่จะปรับเปลี่ยนกระบวนการเรียนรู้ให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์เนาะกับตัวเกษตรกรด้วยค่ะ
ค่ะ
อันที่ห้าก็คือ reflective mindset ก็คือพร้อมที่จะเปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างเนาะมุมมองหรือว่าสะท้อนจากผู้ร่วมเรียนรู้กับเราเพื่อที่ว่าเราจะได้มาปรับปรุงกระบวนการให้มันดีขึ้นได้อันที่หกก็คือ lifelong learner mindset ก็คือเป็น เป็น mindset ที่สำคัญมากในการที่จะ จัดเวทีเนี่ยก็คือจะต้องเป็นคนที่สามารถที่จะเรียนรู้ตลอดชีวิตเพื่อที่เราจะได้ใส่กระบวนการพวกนี้ค่ะไปให้เกษตรกรเขาสามารถที่จะนำกระบวนการเหล่านี้ไปใช้ในการเรียนรู้ของเขาได้เองด้วยค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นบทเรียนที่หนึ่งนะคะ สรุปบทเรียนที่หนึ่งค่ะ แล้วก็บทเรียนที่สองค่ะพี่แป๋วเราได้เรียนรู้อะไรกันไปบ้างคะ
ในส่วนที่สองก็จะมีเรื่องข้อ สองจุดหนึ่ง จะเป็นเรื่องของการเตรียมการก่อนจัดกระบวนการเรียนรู้เนาะซึ่งมีสามขั้นตอนด้วยกันเนาะขั้นตอนที่หนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์สภาพปัญหาของกลุ่มที่เราจะไปจัดกระบวนการเรียนรู้
ค่ะ
หลังจากนั้นข้อสองเราก็คือมาเตรียมข้อมูลเนาะเพื่อที่จะเตรียมข้อมูลในการที่จะไปแก้ปัญหาของเขาให้มันตรงจุดนะคะข้อที่สามก็คือเรื่องของการเตรียมทีมงานที่จะไปจัดเวทีเนาะทั้งในเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
facilitator เองทั้งในเรื่องของคนที่จะจด mind map หรือว่าคนจดละเอียดนะคะ
ค่ะ
ซึ่งในในข้อ สองจุดสอง นี้เนาะในเรื่องของการจัดเวทีแล้วก็การสร้างบรรยากาศสิ่งสำคัญก็คือต้องพยายามออกแบบให้เกษตรกรเข้ามามีส่วนร่วมเนาะเพื่อที่สุดท้ายแล้วเขาก็จะได้เรียนรู้แล้วก็นำไปใช้ได้จริงๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ผ่านในส่วนของตอนที่ สองจุดสาม ก็จะเป็นเรื่องของการสรุปผลหลังการดำเนินการจัดกระบวนการเรียนรู้เนาะหรือที่เราเรียกกันว่าการ
ค่ะ
after action review นะคะซึ่ง
ค่ะ
เทคนิคตรงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเนาะหลังจากที่เราจัดเวทีเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ควรจะมาพูดคุยกันว่ามันเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่เราวางไว้หรือไม่เนาะถ้าไม่เป็นครั้งหน้าจะปรับให้มันดีขึ้นได้ยังไงหรือว่าในการจัดเวทีครั้งนี้มันมีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้างซึ่งมันก็จะเป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้แล้วก็เก็บสะสมมาเป็นความรู้ในการทำงานต่อไปนั่นเองค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของบทสรุปบทที่สองนะคะ ค่ะ และสำหรับบทเรียนบทที่สามค่ะ เราได้เรียนรู้ประเด็นหลักๆนะคะ ข้อที่ สามจุดหนึ่ง ค่ะพี่แป๋ว เราได้เรียนรู้ในหลักในการเลือกใช้เครื่องมือนะคะ ว่ามันมีทั้งหมด ห้า หลักการนะคะ หลักการแรกคือการเลือกใช้เครื่องมือที่สอดคล้องกับผู้ร่วมกระบวนการจัดกระบวนการเรียนรู้นะคะ สำหรับข้อที่สองคือเราต้องเลือกเครื่องมือที่มันเหมาะสมกับวัตถุประสงค์ในการใช้งานในการจัดกระบวนการเรียนรู้ค่ะ ส่วนข้อที่สามคือต้องเลือกเครื่องมือที่ผู้จัด ต้องมีความถนัดหรือว่าเข้าใจในตัวเครื่องมือนั้นเพื่อที่จะสร้างบรรยากาศนะคะ ส่วนข้อที่สี่เนี่ยเครื่องมือที่เราเลือกมาใช้เนี่ยต้องเกิดกระบวนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมจริงๆก็คือสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ร่วมกันนะคะ ส่วนข้อสุดท้ายคือเครื่องมือที่เลือกมาต้องเป็นเครื่องมือที่กระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้หรือการเกิดการแลกเปลี่ยนกันค่ะพี่แป๋ว
ค่ะในส่วนของสรุป สามจุดสอง นะคะ เรื่องของเครื่องมือระดมความคิดเห็นในการจัดกระบวนการเรียนรู้ก็มีด้วยกันสองรูปแบบ ก็คือรูปแบบที่หนึ่งเป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เนาะ ก็คือเราก็สามารถที่จะใช้ Mind Map ในการที่จะจับประเด็นในการที่จะแลกเปลี่ยนระดมความคิดเห็นกันในเวทีได้ หรือว่าอีกเครื่องมือหนึ่งที่เรานิยมใช้กันคือบัตรคำเนาะ ซึ่งอันนี้ก็จะทำให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นได้นะคะ ในส่วนที่สองก็คือเครื่องมือเรื่องจากวิธีการปฏิบัติของเกษตรกร อย่างเช่นเรื่องของไทม์ไลน์ในการที่จะบอกว่าสิ่งสิ่งสำคัญที่เกิดขึ้นในชุมชนเนี่ยที่สำคัญสำคัญมันเกิดขึ้นช่วงไหนบ้างเนาะในการที่เราจะได้มาวางแผนในการทำงานต่อไปได้
ค่ะ ค่ะ
ในตัวที่สองก็คือเรื่องของปฏิทินอาชีพ ซึ่งเครื่องมือตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำให้เราทราบว่าเกษตรกรทำอะไรบ้างในช่วงไหนเนาะเราก็จะได้มาวางแผนในการที่จะส่งเสริมได้ถูกต้อง ในส่วนที่สามก็คือเรื่องของแผนที่เดินดิน ก็จะเป็นตัวที่ทำให้เราทราบว่าในพื้นที่ในชุมชนเนี่ยใครอยู่ตรงไหนบ้างแล้วทำอะไรกันบ้าง เพื่อที่เราก็จะได้มาวางแผนในการทำงานได้ถูกต้องค่ะ
ค่ะสำหรับ สามจุดสาม ค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับเครื่องมือในการวิเคราะห์นะคะ เพื่อจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรนะคะ เราก็แนะนำมาสองตัวด้วยกันค่ะพี่แป๋ว เป็นเรื่องของ Smart เอ สี่ ค่ะ เป็นเครื่องมือที่เน้นการพึ่งพาตนเองทำน้อยแต่ได้มาก มีการแก้ปัญหาด้วยตนเองนะคะ ส่วนอันที่สองค่ะ เป็นเรื่องของ Supply Chain ค่ะ เป็นการวิเคราะห์ห่วงโซ่อุปทานตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ เพื่อยกระดับหรือพัฒนาคุณภาพของกิจกรรมให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ สามจุดสี่ เนาะคือเครื่องมือในการยกระดับศักยภาพชุมชน สี่ รูปแบบ
ค่ะ
ก็คือเครื่องมือที่หนึ่งก็คือเรื่องของ Gap Analysis เป็นเรื่องของการวิเคราะห์เพื่อให้เห็นความแตกต่างระหว่างสิ่งที่เราคาดหวังเนาะกับความเป็นจริงในสถานการณ์ของเกษตรกร
ค่ะ
เพื่อที่เราจะได้มาเติมเต็มความรู้ให้มันถูกต้องเนาะกับกับปัญหาของเขา ในส่วนที่เครื่องมือตัวที่สองก็คือเรื่องของ Grow Model มันเป็นเป็นเครื่องมือในการที่จะช่วยยกระดับเกษตรกรเนาะในการที่จะขึ้นมาเป็นผู้ประกอบการได้นะคะ เครื่องมือตัวที่สามก็คือตัวเส้นโค้งแห่งรอยยิ้ม ก็จะเป็นเครื่องมือในการที่จะช่วยยกระดับ แล้วก็เพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรได้ โดยเลือกในจุดที่จะสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าได้สูงสุดนะคะ ในเครื่องมือตัวที่สี่ก็คือเรื่องของเครื่องมือในการวิเคราะห์ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้เราทราบภาพรวมว่ามีใครบ้างที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มหรือว่าชุมชนที่เราไปทำงานด้วย เพื่อที่จะได้วางแผนแล้วก็ออกแบบกระบวนการทำงานที่เหมาะสมได้
ค่ะและนี่ก็เป็นเนื้อหาของรายวิชาการจัดกระบวนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมนะคะเราก็หวังว่านักส่งเสริมอะค่ะจะสามารถนำองค์ความรู้ที่เราได้ถ่ายทอดไปเนี่ยนำไปปรับใช้ในเวทีหรือว่าในการทำงานส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ได้ค่ะพี่แป๋ว
ค่ะซึ่งเราเราก็คาดหวังว่าบทเรียนที่นักส่งเสริมจะได้เรียนรู้ก็สามารถที่จะนำไปปรับใช้เนาะในเรื่องของการจัดกระบวนการเรียนรู้เพื่อที่จะให้เกษตรกรเขาเปลี่ยนแปลงทั้งในเรื่องของความรู้เรื่องของทัศนคติแล้วก็ทักษะเนาะในการที่จะไปประกอบอาชีพให้เขามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นรวมทั้งนักส่งเสริมเองก็จะทำงานได้สนุกขึ้นแล้วก็มีความภาคภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองทำเพราะมันจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนขึ้นค่ะ
ค่ะแล้วก็หวังว่านักส่งเสริมนะคะจะสนุกแล้วก็ภาคภูมิใจเหมือนที่พี่แป๋วบอกนะคะแล้วพวกเรานะคะก็ต้องขอจบรายวิชาการจัดกระบวนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมไว้เพียงเท่านี้นะคะขอขอบคุณทุกท่านมากค่ะ